ราชากลับมาที่ต้นอโศกเห็นเวตาลห้อยหัวลงมาจากต้นอโศกจึงไปลากตัวลงมาแล้วให้เวตาลขี่หลัง เพื่อจะเดินทางไปยังสุสานของโยคี เวตาลเห็นดังนั้นจึงจะเล่านิทานเพื่อความบันเทิงให้ฟัง ณ พระนครอุชฌยินี มีพราหมณ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังผู้หนึ่งมีนามว่าหริสวามิน ได้มีภรรยานามว่าพามณี เป็นหญิงมีตระกูลและมีบุตรชายรูปงามมีนามว่าเทวสวามิน และได้กำเนิดบุตรหญิงมีรูปงามอันยอดยิ่งมีนามว่าโสมประภา วันหนึ่ง นางโสมประภามีวัยอันพึกมีคู่ครองได้แล้ว นางจึงมาคุยกับมารดาให้ไปเจรจาต่อบิดาและพี่ชายของนาง โดยสั่งว่า ลูกจะแต่งงานกับชายที่มีความกล้าหาญ หรือมีความรู้ดีเลิศ และต้องเป็นชายที่เรียนรู้มายาศาสตร์เท่านั้น ขออย่าบังคับให้ลูกแต่งงานกับคนอื่นนอกเหนือจากนี้เลย เมื่อหริสวามินได้ยินดังนี้ ก็กังวลใจมาก ไม่ทราบว่าจะหาบุรุษใดมีคุณสมบัติตามข้อใดข้อหนึ่งที่นางตั้งเงื่อนไขเอาไว้ ขณะนั้นหริสวามินได้รับแต่งตั้งให้เป็นทูตสันติเพื่อไปทำสัญญาไมตรีกับพระราชาแห่งเดกขานซึ่งกำลังจะเข้ามารุกรานแว่นแคว้น
หริสวามินเดินทางกลับมาบ้าน ขณะนั้นเองมีพราหมณ์ผู้หนึ่งทราบข่าวลือ จึงมีการสู่ขอนางเพื่อสมรส หริสวามินจึงกล่าวว่า ลูกสาวข้าจะไม่แต่งงานกับใครเลย ถ้าไม่มีคุณสมบัติทางด้านความกล้าหาญ ความรู้ผู้เป็นเลิศ หรือในมายาศาสตร์ ไหนลองบอกมาซิว่าท่านชำนาญทางไหน ในสามอย่างนี้ ชายหนุ่มตอบว่า ข้าเป็นผู้ชำนาญในมายาศาสตร์ หริสวามินจึงกล่าวว่า ถ้ากระนั้นจงแสดงให้ข้าดู ชายหนุ่มก็ได้แสดงโดยทันที คือนำรถแก้วที่มีศักยภาพสามารถแล่นได้อย่างรวดเร็วในอากาศ ชายหนุ่มเชิญหริสวามินให้ขึ้นรถแก้ว แว่วแว่วฟ้าลอยลิ่วไปในอากาศชมสวรรค์และแผ่นดินโลกอย่างเพลิดเพลิน แล้วจึงกลับลงมาสู่กรุงเดกขาน หริสวามินก็ตกลงยินยอมให้ธิดาแก่ผู้ชำนาญมายาศาสตร์ โดยกำหนดพิธีสมรสอีกเจ็ดวันข้างหน้า
ระหว่างนั้นมีพราหมณ์ผู้หนึ่งมาหาเทวสวามิน พี่ชายของโสมประภา มาสู่ขอนางโสมประภา เทวสวามินจึงตอบว่า นางไม่ความประสงค์ที่จะได้สามีที่มีคุณสมบัติในงามข้อนี้คือ มีความกล้าหาญ มีความรู้เป็นเลิศ เจนจบในมายาศาสตร์ เมื่อได้ฟัง พราหมณ์จึงแสดงการใช้อาวุธทั้งไกลตน คือยิงธนู และประชิดตน คือใช้ดาบ อย่างดีเยี่ยม เทวสวามินจึงสัญญาจะยกน้องสาวให้ และบอกฤกษ์แต่งงานจะมีในเจ็ดวันข้างหน้า
ในวันเดียวกัน มีชายคนหนึ่งคนที่สามเดินทางเข้าไปพบกับภรรยาของหริสวามิน มาสู่ขอนางโสมประภา นางพราหมณีตอบว่า ลูกสาวของข้าต้องการสามีที่มีคุณสมบัติสามอย่างนี้ คือ ความกล้าหาญ ชำนาญในมารยาศาสตร์ หรือเจนจบในชยานะอย่างดีเลิศ และหลังจากที่นางได้ถามไถ่เรื่องอดีตและอนาคตของเขาแล้ว ก็ตกลงใจรับการสู่ขอของเขา และสัญญาจะให้ธิดาของตนแต่งงานกับชยานินผู้นี้ ในเวลาอีกเจ็ดวันข้างหน้า
วันรุ่งขึ้น หริสวามินกลับมาถึงบ้าน พูดคุยกับภรรยาและบุตรชาย เรื่องที่ได้ตกลงไว้กับเจ้าบ่าวคนหนึ่ง ว่าจะยกธิดาให้ พิธีสมรสอีกเจ็ดวันข้างหน้า ภรรยาและบุตรชายต่างแจ้งให้ทราบเรื่องที่ตนก็สัญญา จะยกธิดาให้เจ้าบ่าวคนที่สองและคนที่สาม และพิธีสมรสเป็นวันเดียวกัน คืออีกเจ็ดวันข้างหน้า หริสวามินทราบก็ตกใจอย่างมาก เพราะเจ้าบ่าวทั้งสามก็ได้รับการเชิญมาในวันสมรสเช่นเดียวกัน
ถึงวันสมรส ชายทั้งสามเดินทางมาถึงบ้านหริสวามินพร้อมกัน ทั้งชยานิน มายากร และวีรบุรุษ ขณะนั้นเกิดความมหัศจรรย์คือ เจ้าสาวคือนางโสมประภาได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หริสวามินจึงกล่าวแก่ชยานินว่า ท่านเป็นผู้ทรงคุณวิทยา เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไร ชยานินตอบ ถูกยักษ์ตนหนึ่งชื่อทูมรสิขะ เป็นผู้ลักพาตัวนางไปในป่าเชิงเขาวินชัยแล้ว
มายากรผู้ชำนาญในมายาศาสตร์ได้เตรียมรถแก้วแล้วพาทั้งสามท่านนั่งลิ่วไปในอากาศจนถึงเป้าหมาย ทูมรสิขะเห็นก็วิ่งออกมาจากสำนักด้วยความโกรธ วีรบุรุษถูกมหาสวามินผลักดันให้ออกมาสู้กับทูมรสิขะด้วยตัวต่อตัว ทั้งสองฝ่ายก็สู้กันอย่างทรหดเพื่อชิงนาง ทูมรสิขะเสียทีถูกตัดหัวกระเด็นด้วยฝีมือของวีรบุรุษแล้วนำนางโสมประภานั่งรถแก้วแววฟ้าของมายาวินกลับสู่บ้าน
เมื่อกลับถึงบ้านงานแต่งงานก็ยังเริ่มไม่ได้ เพราะเกิดการโต้เถียงว่านางควรแต่งงานกับใคร โต้ตอบกันอย่างดุเดือด เวตาลจึงกล่าวแก่พระราชาว่า โอราชะ โปรดตัดสินให้ทีเถิด ใครควรเป็นสามีของนางโสมประภา โดยเหตุผลอันสำคัญ
ตาลกล่าวจึงตอบว่า นางควรตกเป็นของวีรบุรุษต่างหาก เพราะชายกล้าหาญผู้นี้ไม่ใช่หรือ ที่ต่อสู้ศัตรูอย่างเข้มแข็ง เต็มกำลังความสามารถ
เวตาลฟังก็ได้บินหนีหายไปในทันที